ผักสลัดกรีนคอสนะคะ ต้นกล้า โตเยอะแล้วจะย้ายลงกระถางแปดนิ้วค่ะ มีทั้งหมดสิบกว่าต้นนะคะ ก็จะย้ายลงกระถางแปดนิ้ว ย้ายลงกระถางละสองต้น หรือบางกระถางก็หนึ่งต้น เดี๋ยวลองดูนะคะว่ากระถางละสองต้นจะโตแค่ไหน กระถางละหนึ่งต้นจะโตแค่ไหนนะคะ
ใช้ช้อนควักต้นกล้าผักสลัดขึ้นมาให้ตุ้มดินติดมาด้วยค่ะ ต้นผักสลัดจะได้ฟื้นตัวเร็วยิ่งขึ้นไม่เฉานะคะ ฝังต้นกล้าลงไปในดินให้ใบเลี้ยงจดกระดินเลยนะคะ ดินที่ใช้ปลูกผักสลัดกรณีย้ายต้นกล้าลงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ปรุงดินก่อนค่ะ ก็ใช้ดินร่วนหนึ่งส่วนแกลบหนึ่งส่วนขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้นะคะ แล้วก็ใช้แกลบดำผสมลงไปอีกครึ่งส่วนค่ะ ก็คลุกเคล้ากัน แล้วก็ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้ง รองก้นกระถางเพื่อป้องกันดินไหลออกเหมือนเดิมค่ะ